สวัสดี FC ทุกคน คือตอนนี้พี่กีตาร์ทำออกกำลังกายมาได้ 41 วันตอนนี้เก็บของแล้ว เก็บของคลีนทุกอย่าง ก็คือเราไหว้พระไหว้อะไรเสร็จแล้ว ตอนนี้พี่มานั่งตัดคลิป ก็คือมีน้องๆคนที่เขาอยากจะดูว่าดูความแตกต่างตอนที่พี่ลดน้ำหนักครั้งแรก ก็คือว่าตอนที่พี่ลดน้ำหนักครั้งแรกก็คืออยู่ที่น้ำหนัก 59 กิโล แต่ตอนนี้รอบเอว 32 ขา 24 แต่ตอนนี้ก็คือรอบขา ตอนนี้อยู่ที่ 18 เอวอยู่ที่ 28 จากเอว 32 นะคะ หัวไหล่ก็ประมาณนี้ ไขมันตรงนี้ไม่มีแล้ว